ช่วงม.ต้นค่ะ เริ่มเป็นสิวตั้งแต่หน้าผากแก้มลามไปถึงคาง เต็มหน้าไปหมดเลยค่ะ แถมยังมีจุดด่างดำอีกด้วย เวลาส่องกระจกเนี่ยคือแบบเครียดมากๆค่ะ เห็นสิวแล้วแบบแทบอยากร้องไห้
เป็นคนใจร้อนอยากได้อะไรที่มันเห็นผลเร็ว ตอนนั้นหน้าก็เลยติดสเตียรอยด์หนักมาก สิวก็คือขึ้นเต็มหน้า คือฮอนแต่งหน้าทำคลิปไงพี่ แต่หน้าไม่ใสไม่เนียน คนดูก็ไม่เชื่อถือปะ
แนทเป็นสิวผดนะคะ แล้วก็ผิวหมองคล้ำจากแสงแดดจากแฟลชช่วงเวลาไปข้างนอกนะคะแนทต้องใส่แมสตลอดเวลาค่ะทำให้สิวผดเพิ่มขึ้นบริเวณช่วงแก้มแล้วก็ช่วงคาง
ตอนนี้โคตรมั่นใจเลยค่ะ หน้าดีขึ้นมาก ใสวิ้งมากๆ จนเพื่อนๆถามค่ะว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา มีเคล็ดลับอะไร ไมค์ก็บอกไปเลยค่ะว่า นี่เลย นิสิตเซรั่ม
แต่พอมีคนแนะนำให้ใช้นิสิตเซรั่ม หน้าก็คือดีขึ้นมากจากที่สิวเห่อเต็มหน้าก็คือค่อยๆยุบลง แล้วใช้ง่ายหลังจากล้างหน้าทานิสิตเซรั่มเช้ากับก่อนนอน แค่นี้ขวดเดียวจบ
เริ่มลองใช้มา 14 วันแล้ว หน้าสว่างใสขึ้น ใสวิ้งขึ้น สิวผดลดลง มันตอบโจทย์สิ่งที่ต้องการตอนนั้นมากๆ
หัวอกคนเป็นสิวด้วยกันอ่ะมักจะเข้าใจนะ
ต่อไปนี้ไม่ว่าจะแต่งหน้าไปปาร์ตี้ก็มั่นใจ
ใช้แล้วแบบ confirm เลยว่าดีขึ้นจริงๆ ลองดูค่ะ แล้วจะรักนิสิตเซรั่มใสวิ้งพิงค์ออร่าค่ะ
นิสิตเซรั่มใสวิ้งพิงค์ออร่า
นิสิตเซรั่มใสวิ้งพิงค์ออร่า